แล้วในกรณีที่ต้องบอกว่าคนไทยอ่ะเป็นคนขี้ร้อน
อืม
อืมคำถามเนี้ยเกิดขึ้นบ่อยมากเพราะว่า
ค่ะ
ตัวแผ่นอ่ะมันเป็นแผ่นร้อนเนาะคนไทยก็จะเหมือนแบบว่า เอ้ย
จะนอนทำไมร้อนๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แบบร้อนอยู่แล้วใช่แบบว่าฉันต้องการเหมือนแผ่นเย็นมากกว่าที่จะเป็นแผ่นร้อนอ่า
แผ่นเย็นมากกว่าใช่ไหมคะจริงๆของเราเนี่ยจริงๆตอบโจทย์ก็คือจริงๆนอนแผ่นเย็นก็ได้แต่ว่าทำไมต้องร้อนเอาอย่างงี้ดีกว่าคือของเรามันเป็นหินอยู่แล้วสังเกตว่าบางท่านไปจับหินนะคะมันจะเย็นนะคะแล้วพอจับหินไปเรื่อยๆปุ๊บหินจะค่อยๆร้อนนะคะเพราะว่าหินเนี่ยเขาสามารถดูดอุณหภูมิในร่างกายที่ที่เราร้อนอยู่อะถ่ายเทไปหาเขาได้นะคะทำให้หินเนี่ยร้อนขึ้นเพราะว่ามันคือการถ่ายเทอุณหภูมินะคะตัวนี้แต่ว่าทำไมต้องร้อนต้องบอกว่าคนไทยเนี่ยสังเกตว่ายิ่งเราร้อนเท่าไหร่เรายิ่งอยู่ความเย็นมากเท่านั้นนะคะเราอยู่ความเย็นเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะเราอยู่ในห้องแอร์ที่ทำงานเสร็จแล้วเราเข้าไปในรถนะคะเราร้อนแล้วก็เปิดแอร์เป่าหน้าเราอีกนะคะจนถึงบ้านเราพอถึงบ้านเราเสร็จนะคะอาจจะมีช่วงแค่วีคสั้นๆที่เราจะไม่ร้อนช่วงกินข้าวนะคะแล้วหลังจากนั้นเราไปนอนเราก็เย็นอีกนะคะไอ้ความเย็นตัวนี้จริงๆแล้วมันมีผลเสียนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่ความเย็นจากอากาศปกติด้วยมันเป็นความเย็นจาก air conditioner นะคะซึ่งจริงๆแล้วบางคนเนี่ยเปิดยี่สิบสองเปิดยี่สิบสามอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะยิ่งทำให้เขาเรียกว่าเอ็นหดตัวกล้ามเนื้อหดตัวนะคะพอเหมือนเหมือนเราเราแช่อะไรไปสักอย่างแล้วมันแข็งอะยิ่งแข็งมันยิ่งเกาะตัวมันเหมือนเราอากาศหนาวเราก็เกาะอยู่อย่างเงี้ยค่ะเอ็นต่างๆนะคะเอ็นต่างๆกล้ามเนื้อต่างๆมันเกิดการหดมันไม่เกิดการขยายตัวนะคะเลือดมันเลี้ยงไม่โฟลว์มากขึ้นเหมือนยิ่งเย็นนะคะไขมันเราก็เกาะตัวเหมือนเราเอาไขมันไปแช่ในตู้เย็นน่ะมันไม่มีทางที่จะละลายนะคะ ยิ่งบางคนมีไขมันในเลือดสูงด้วยนะคะยิ่งออกยากเลยอยู่ในความเย็นตลอดเวลานะคะสองก็คือพวก ผังผืดต่างๆมันก็จะยิ่งเกิดการรัดตัวนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเราควรมีวันหนึ่งเนี่ยสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงได้โดนความร้อนเขาถึงบอกว่าวันหนึ่งร่างกายเราควรออกกำลังกายบ้างเพราะว่าการที่เราเดินความร้อนบ้างเนี่ยมันจะทำให้เลือดมันโฟลว์ขึ้นทำให้ยืดเอ็นมันขยายขึ้นทำให้กล้ามเนื้อเกิดการคลายตัวมากขึ้นนะคะการใช้ความร้อนแค่ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเนี่ยจะทำให้หนึ่งเราจะคลายกล้ามเนื้อโดยอัตโนมัตินะคะบางท่านอยู่ในความเย็นไม่พอเกิดความเครียดด้วยความเครียดก็ทำให้กล้ามเนื้อหดตัวเกร็งตัวนะคะโดยอัตโนมัติเลยโดยที่ร่างกายไม่ไม่ต้องสั่งงานนะคะโดยโดยเฉพาะคนที่ใช้คอมพิวเตอร์นะคะใช้มือถือมากๆมันจะเกร็งบริเวณคอบ่าไหล่ไปจนถึงศีรษะนะคะการใช้ความร้อนคลายตรงช่วงคอบ่าไหล่ศีรษะเนี่ยจะลดการเกิดได้หลายๆอย่างเลยนะคะลดการเกิดออฟฟิศซินโดรมนะคะลดการเกิดพวก ไมเกรนลดการเกิดพวกเส้นเลือดในสมองแตกตีบตันได้นะคะตัวนี้คืออย่างน้อยควรจะใช้สักวันละ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะเราไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องใช้ทั้งวันทั้งคืนนะคะเอาใช้ตามที่แบบเราสะดวกเพื่อให้สุขภาพเราดีขึ้นนะคะใช่
ก็คิดว่าคำถามที่ถามคุณฝนไปน่าจะเป็นแบบว่าคำถามที่ไขข้อข้องใจเนาะ
ยอดฮิตมากที่สุดแล้วนะคะ
ใช่
ก็อยากแนะนำอันนี้คือเป็น สาม คำถามที่ยอดฮิตของเรานะคะ บางท่านเนี่ยอาจจะมีคำถามมากกว่านี้นะคะ ก็สามารถสอบถามเข้ามาใน Line นะคะ ก็คือ Line แอดนะคะ แอดไซน์ แล้วก็ GNRMAT นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านค่ะ